วันนี้มาผัดพริกหน่อไม้กันอีกแล้วเพื่อนๆ ง่ายๆ มีหน่อไม้เหลืองนะ หน่อไม้ลวกเหลืองหั่นฝอย แล้วก็หมู แล้วก็พริก แล้วก็ ใบมะกรูดนะ ส่วนเครื่องปรุงก็ ของยายก็จะมี น้ำปลาเกลือชูรสตามนั้นเลยนะเพื่อนๆ มาเริ่มทำกัน เทน้ำมันลงไป ใส่พริกลงไป ผัดพริกให้หอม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 นะทุกคน วันนี้อากาศคลุมเครืออีกแล้ว พริกตำเองนะ นี่ยายตำเองแล้วมันจะเผ็ด มันจะเผ็ด ยายก็เลยใส่น้อยหน่อย ยายจะไม่เอาหอมมากนะ ถ้าหอมมากยายจะจามอีกแล้ว คั่วพริกให้หอม แล้วนำเนื้อหมูลงไปผัด เอาเนื้อหมูลงไปผัดเพื่อ เนื้อหมูจะได้ลดความคาว แล้วก็จะหอมพริกแกงในชิ้นหมูด้วย แล้วยายก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย จะจามแล้วเพื่อนๆ หมูถ้าเราผัดนะนะ เขาจะสุกช้า แต่ถ้าใครชอบแบบผัดก็ก็ผัดไปนะ มันจะสุกช้าหน่อย แต่ว่ายายอ่ะชอบเอาน้ำช่วย เอาน้ำช่วยแล้วมันจะสุกเร็ว ยาย กลัวสุกไม่สนิทนะ ทำกับข้าว ยายจะมีขัดแย้งกันตลอดกับตา เพราะตาชอบกิน กำลังพอดีแต่ยายอ่ะต้องสุกสนิท อืม เสร็จแล้วยายก็จะเอาหน่อไม้ลงไป แล้วก็จะเริ่มปรุง ปรุงก็ค่อยๆใส่ไปก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้า ถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวเค็มแล้ว มันจะมันจะเติมยากนะ ตอนนี้มีน้ำมันหอยก็ใส่ด้วยนะ ปกติไม่มีก็ไม่ใส่นะเพื่อนๆ น้ำมันหอยนี่ใส่มาซื้อมาเพื่อหลานสาวโดยเฉพาะ เพราะว่า เขาอะ ชอบกินอะไรที่มีน้ำมันหอยเขาบอกมันอร่อย ยายขอเติมน้ำอีกนิดนึงเดี๋ยวเคี่ยวไปมันก็แห้งนะ แล้วก็ใส่ชูรสลงไป ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะเพื่อนๆ ถ้าใส่น้ำเยอะก็เป็นแกงป่าเลยเพื่อนๆอันนี้ยายจะเคี่ยวให้มันแห้งก็เป็นผัดนะ แล้วยายก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยเนี่ยความร้อนมันจะขับกลิ่นหอมออกมานะเพื่อนๆถ้าเราไปใส่พอสุกแล้ว ใส่อ่ะมันจะหอมน้อยถ้าใส่ไปผัดอย่างนี้เลยอ่ะจะหอมนะหอมมาก ใบมะกรูดใหญ่มากใหญ่ยังกับใบส้ม แสดงว่ามะกรูดต้นนี้เร่งใบแน่นอน ผัดหน่อไม้ อืมอร่อย ยายจะใส่น้ำตาล ตัดไปครึ่งช้อนนะเพื่อนๆ ครึ่งช้อน ผัดหน่อไม้ผัดหน่อไม้อร่อยอร่อย อร่อยเวอร์วังเพื่อนๆ ช่วงนี้เอ่อ คลิปยายอาจจะไม่ได้ออกบ่อยนะเพราะว่าไม่รู้โทรศัพท์ยายเป็นยังไง โหลดได้บ้างโหลดไม่ได้บ้าง คนคนนะแก่ โทรศัพท์ไม่แก่โทรศัพท์เพิ่งจะซื้อมาไม่นาน ก็แก่ตามคนใช้ซะแล้ว น่ากินนะเนี่ย ใครๆชอบไหมหน่อไม้ ชอบกิน ยายเชื่อว่าชอบกินทุกคนผัดหน่อไม้นี่มันมีเสน่ห์ แต่ว่ากินมากๆ กินติดๆกันมันจะร้อนใน เนี่ยเห็นไหมผัดไปผัดมาแห้งแล้วไหมเพื่อนๆ ถ้าจะเอาแห้งก็ผัดไปเลยให้แห้ง แต่ยายอ่ะชอบแบบน้ำขลุกขลิกอร่อย เสร็จแล้ว อร่อยเวอร์วัง อืม อร่อย อร่อยจริง อร่อยจัง อร่อยจริง อร่อยจัง เมื่อวานตาก็ทำซุปหน่อไม้นะ วันนี้ก็กินผัดหน่อไม้ แต่เมื่อวานยายไม่ได้กินผัดหน่อ ไม่ได้กิน เอ่อ อะไรนะ จานหนึ่งพอดีเพื่อนๆ นี่ ไม่ได้กินซุปหน่อไม้ฝีมือตา พริกแกงยายตำเองนะเพื่อนๆดูเป็นไงพริกเป็นใบๆเลยเห็นไหม อืม ตำเองอ่ะ ไม่ส่วนมากตำเองจะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ละเอียดนะ มากินข้าวด้วยกันทุกคน